ก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมนะครับ จิสายเถื่อนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะนะครับ จะมารีวิว นะครับ รุ่น หลวงปู่ทวด หลวงปู่พัฒน์รุ่นพัฒน์นิรันตรายที่ระลึกอายุ100ปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน 2514 นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นทีมงานวัดจัดสร้างนะครับ งานวัดจัดสร้างนะครับ เป็นหลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเป็นพระผงนะครับเดี๋ยวผม ขอตัวแงะโฟมออกก่อนนะ เพื่อที่จะได้ ไม่ให้พระตัวพระนะครับมีความเสียหายนะครับ มา กล้องไม่โฟกัสนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปที่แล้วคลิปยกเจ้าฟ้าผมไม่ได้ใช้แว่นนะก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผม หาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ไปไว้ไหนแต่ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับ นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็จะใช้นะครับกล้องส่องนะฮะเพื่อให้พวกพี่ได้เห็นพวกตำหนิด้วยนะ มานะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นนะครับ นะฮะ พัดนิรันตรายนะครับที่ระลึกครบอายุ100ปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ รุ่นนี้สร้างมาเยอะนะครับผมจะบอกไว้ก่อนรุ่นนี้สร้างมาเยอะนะครับมี2พิมพ์นะครับ เปิดมาข้างหลังนะครับพลิกมาข้างหลังนะครับ จะมี2พิมพ์ มีพิมพ์ ลายนิ้วมือหลวงพ่อพัฒน์กับพิมพ์หลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์นะครับ นะฮะจะมีพิมพ์หลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์กับพิมพ์ ลายนิ้วมือนะครับพิมพ์ลายนิ้วมือหลวงพ่อพัฒน์นะฮะ มีความคมชัดนะครับนี่ มีความคมชัดนะ นี่นะ นี่ เสี้ยนเลยนะนี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมใช้กล้องอะนะครับกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสแล้วครับผมกะว่าจะซื้อ iPhone อยู่นะเพราะว่า กล้องมันดีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อน เดี๋ยวมานะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดไฟนะฮะ มาแล้วครับพี่ชัดเจนแล้วนะครับมา ทีนี้เรามารีวิวกันดีกว่านะครับมารีวิวกันดีกว่า นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้ใช้ไฟนะผมจะใช้แสงอาทิตย์มากกว่านะประหยัดไฟนะครับ มาส่องอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นี่นะ หน้าหลวงปู่ทวดนะครับ นี่คมลึกเลยนะนี่นี่นี่ นี่ลึกเลยนะจีวรโอ้โห จีวรแน่นเลยครับ นี่นี่อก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 นี่นี่นี่ ข้างคอนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นตะกรุดทองทิพย์นะครับพี่ ผมได้ตะกรุดทองทิพย์เป็นเนื้อขาวนะครับ เป็นเนื้อขาวผงพุทธคุณนะครับ นะฮะ นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโค้ดนะครับโค้ด นะครับ เป็นโค้ดพอพานดาวกระจายนะครับ โค้ดพอพานดาวกระจายนะครับ ก็คือพอพานก็ย่อมาจากพัดนะครับก็คือชื่อของ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแหละครับนะ นี่จีวรโอ้โหพี่ องค์นี้จีวรติดเต็มเลย โอ้เต็มเลยนี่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 เต็มเลยนี่นี่นี่จุกหนึ่ง นี่นี่ นี่ข้างล่างก็เขียนพัดนิรันตรายนะครับชื่อรุ่นนี้นะครับ นี่เห็นปะ ตัวหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์ที่1พิมพ์ที่2นะครับ แต่นี้เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์หลวงพ่อพัดครึ่งองค์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยันตัวอีนะครับ นี่จีวร เม็ดคล้ายๆเม็ดข้าวหรือเม็ดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เลขที่ได้คือ7 7 70หรือ73นี่แหละนะ มันทับไอ้เม็ดตัวนี้มันทับไปแล้วนะครับ นี่นี่ตัวเม็ดนี้ นะฮะ นะครับ <coughs> มา เนี่ยปะนี่ เห็นปะมีเนื้อเกินด้วยนี่นี่นี่เนื้อเกินตรงนี้นะ มีเนื้อเกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดทองทิพย์นะครับ ตะกรุดทองทิพย์นะครับ เป็นตะกรุดทองทิพย์มาดูขอบตัดดีกว่า มาดูขอบตัดดีกว่า เดี๋ยวข้างล่างโอ้ยโอ้ย เกือบแล้ว นะครับ เวลาเราจับผ้าผงเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าทำแบบผมนะ นี่ครับ นี่นะขอบตัดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆมีเสี้ยนนะครับ นะครับ เป็นขีดๆนะครับ ตรงตัวตัดนะครับ นะ นี่ นะครับ อ่ะ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเอียงๆนะครับจะเอียง slope นิดนึงนะ นี่ นี่ดูตรงอกคอ นะฮะ นี่ตรงนี้ชัดเจนเลยครับ ขอบตัด นะครับ ขอบตัดนะครับ นะฮะ เป็นหลวงปู่ทวดกับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะครับ รุ่นนี้มี2พิมพ์นะครับ มีพิมพ์ <coughs> หลังลายนิ้วมือ กับพิมพ์หลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์นะครับหลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์นะครับ นะฮะหาเก็บได้นะพี่ รุ่นนี้วัดสร้างนะครับ รุ่นนี้วัดจัดสร้างนะ วัดจัดสร้างหรือมูลนิธินี่แหละนะ นะครับ นะครับ มานะครับ นะครับ ก็จะเป็นฝาใสนะครับ ฝาใสนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวพิเศษหรือแบบสั่งจองหรือแบบเป็นพวกกรรมการก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ นี่เป็นไง คมชัดไหมล่ะ นะครับ นี่ ให้สองอีกทีนึงนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ นี่ บารมีหลวงปู่ทวดนะครับคำบูชาหลวงปู่ทวดก็นะครับนะโมโพธิสัตว์โตอาขันติมายะอิติภควา3จบนะครับนะโมตัสสะ3จบแล้วก็ คาถาหลวงปู่ทวดว่า3จบนะครับ นี่ นะครับ ห้อยหลวงปู่ทวดไม่ตายโหงแน่นอนนะ หลวงปู่ทวดกับหลวงปู่พัด รุ่นพัดนิรันตรายนะครับ วันนี้ก็ เพียงเท่านี้เลยครับนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับจิสายเถื่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับก็ถ้าบรรยายไปอะไรไม่ดีหรือแบบบางทีก็เงียบบางทีก็พูดนะครับ ก็ ขอนะครับ ก็ขออภัยพวกพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับนะ ก็นะครับฝากอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องจิสายเถื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ